อย่าง เอาง่ายๆยกตัวอย่างเหมือนครอบครัว พ่อแม่ พอมีลูกขึ้นมา จากเราเคยทำมาหากินเราได้ จากสิ่งนั้นสิ่งนี้มา หรือด้วยการงาน แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไร ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ พอเรามีทรัพย์มากๆเข้า พอถึงจุดหนึ่ง โยมก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเราควรจะ ส่งเสริมให้ลูกแบ่งปันส่วนหนึ่งให้ลูกของเรา เอามาเจือจานอย่างน้อยก็มาเจือจานในครอบครัวไม่ใช่เราได้มาแล้วมาเก็บไว้คนเดียวลูกก็ไม่ให้ภรรยาก็ไม่ให้หรือภรรยามีก็ไม่ให้ใคร กับสามีก็ไม่ให้กับลูกก็ไม่แบ่ง เก็บไว้คนเดียวนี่พูดถึงแค่ปากท้องนะ แล้วถามว่าบ้านนี้น่าอยู่ไหม บ้านนี้มีความสุขไหม บ้านนี้จะเคารพกันไหม ไม่ ไม่แน่นอน เพราะ อยู่แบบตัวใครตัวมัน ไม่ได้สนใจคนที่อยู่กับเราคนที่อยู่รอบข้างเรา หรือคนที่อยู่ใน บ้านเมืองเราในชาติเรา นี่ไง พอถึงจุดหนึ่ง ถ้ามีปัญญาถึงจุดแล้วจะ เข้าใจความจริงที่จะอยู่ร่วม และที่จะอยู่รวมกัน สบาย อย่างใครดูธรรมสัญจรเมตตาธรรมคำจุลโลก ดูไปเรื่อยๆ ก็จะเห็น หัวใจและความประสงค์ ว่า ท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณนี้ทำเพื่ออะไร รับรองว่าไม่ใช่เพื่อตัวเองแน่นอน แต่ กลับได้มากกว่าทำเพื่อตัวเอง ถ้าทำเพื่อตัวเองเราได้กี่คน เราได้ตัวเอง มันแคบเหลือเกินชีวิต สมมติมาทำเพื่อตัวเองนะสมมติเลยว่าทำเพื่อตัวเองนะ ทำมาได้แค่ตัวเอง แต่มาว่าไม่คุ้มและยังขาดทุนด้วย ทำไมโอ้ เหนื่อยเสียขนาดนี้ และก็แค่เพื่อตัวเองโอ้ ไม่คุ้ม ถ้าสำหรับอาตมา วิเคราะห์ตัวเองนะว่าถ้าทำ เพื่อตัวเองนะ ไม่ไม่คุ้ม เพราะ ก็แค่ตัวเอง มัน มันแคบอ่ะมันก็แค่แค่ตัวเอง แล้วยังไง ก็จะตายอยู่อีกกี่ปีข้างหน้ายังไม่รู้เลยถูกไหมพูดกันแบบบ้านๆแล้วอย่ามาหลงอะไร ชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้แล้วว่าโลกนี้ ไม่มีอะไรเที่ยงอาจีรังไง ไม่ยั่งยืน แล้ว ทำไมเราต้องหลงกับ สิ่งที่ไม่เที่ยงและไม่ยั่งยืน สุดท้ายก็สุดฝืนทน ใช่ไหมจากแข็งแรงก็มาแข็งใจ จะลุกขึ้นทีบางทีสั่นบางคน โอ้โห นี่ขนาดแค่จะ stand up เนี่ยนะ โอ้บางคนจะ sit down ทีก็ไม่รู้มีกี่จังหวะมีท่าเยอะมากกว่าจะเกาะกว่าจะค้ำกว่าจะ ทิ้งตัวลงได้โอ้โห เชิงเยอะเหลือเกิน ท่าเยอะเหลือเกินจะขึ้นทีก็โอ้โหบางคน หน้าก้มมือดันก้นขึ้น ก็ค่อยแงะขึ้น นี่ขนาดแค่ stand up กับ sit down เนี่ยนะโอ้โห แล้วเมื่อก่อนนะโอ้บทจะนั่งนี่กระโดดนั่งครึบ บทจะลุกก็พลับอันนี้พอพลับหน้ามืดพรึบเหมือนไฟจะดับวูบลงอะ เอ้าอาตมาไม่ได้พูดผิดนะ เอาลองดูสิเจ็ดแปดสิบวูบวาบสิลุกเลยบึ๊บนั่งอยู่สักพัก อย่านะอย่าทำอย่างนี้ เกิดวูบขึ้นมาเซตัดตัดตัดหัวกระแทกพื้นนี่ ไปได้เลยนะ ไปได้เลยนะคนอายุมากจะลุกจะนั่งจะล้มตัวเนี่ยต้อง ระมัดระวังแล้ว เห็นไหม แล้วจะไปหลงอะไร ร่างกายเนี่ยนะโถ เป็นของธาตุสี่ อีกไม่นานก็ต้องเน่า จะมาไปเยี่ยมลูกศิษย์มา ก็มีเขาบอกว่านี่แหละ จะ อยู่อีก จะถึงวัน เสาร์วันอาทิตย์หรือเปล่า อันนี้ผ่านมาแล้ว นี่นี่วันอะไรนะ นี่นี่มาถึงวันเสาร์แล้ว แต่อาทิตย์แล้ว ก็ไปเยี่ยม ไปเสร็จหน้าใสกิ๊กเลย <laughs> อยู่โรงพยาบาล เขาบอกว่าโอ้ไม่ห่วงแล้วอย่างนี้ บุญยังรักษาเขาเขามีบุญ เคยภาวนาเคยปฏิบัติ เคยช่วยเหลืองานการพระศาสนา ถามคำแรกกลัวตายไหม พูดมีรอยยิ้ม ไม่กลัวค่ะ เออ งั้นก็หมดห่วงแล้วไปแล้วนะ <laughs> มาเยี่ยมแบบไหนเนี่ย มาถามว่ากลัวตายไหมแล้วจะกลับ ก็เลย สนทนาต่อ รู้ไหม ร่างกายเนี่ย ที่ป่วยที่เป็นมะเร็งเนี่ยนะ จนเข้าเรื่องต่อมน้ำเหลืองแตกแล้วที่ว่า น้ำท่วมปอดต้อง ดูดออกหายใจจะไม่ได้วันนั้น บอกรู้ไหม ร่างกาย ที่เป็นมะเร็ง เราไม่ได้เป็น ธาตุสี่มันเป็น ไอ้ที่แก่เราไม่ได้แก่ ธาตุสี่มันแก่ ไอ้ที่เจ็บเราไม่ได้เจ็บธาตุสี่มันเจ็บ แต่เราต้องมารับรู้ ความเจ็บ ความแก่ แล้วก็ความตาย นี่เราอาศัยธาตุสี่อยู่ พ่อแม่ให้มา ให้ความเกิดมา แต่ในความเกิด ก็ถูกซ่อนด้วยคำว่าความตาย ซึ่งพ่อแม่ไม่ได้บอกเรา เป็นมรดกชิ้นสุดท้าย ให้ความเกิดแล้วก็มีความตาย แต่ความตายพ่อแม่จะไม่บอก มีแต่บอกเกิดลูกมานะ นี่ไง แล้วทีนี้มากำหนดให้ดี เอาจะถามเลยนะ แก่ เจ็บ ตาย เป็นของใคร นึกให้ดีก่อนตอบ เป็นของธาตุสี่ใช่ไหม ธาตุสี่นี้ประชุมเป็นรูปใช่ไหมเท่ากับว่าแก่เจ็บตายเป็นของร่างกายนี่นะธรรมาสัมผัสว่านี่คือของร่างกาย เมื่อเป็นของร่างกาย ก็ไม่ใช่ของเรา แล้วของเราคืออะไร กรรมที่เราทำไว้ นั่นคือของเรา บุญ บาป ดีชั่ว เป็นเงาตามตัว นั่นคือจะติดตามเราไป ถ้าเราตายปุ๊บร่างกายนี้มีแต่เน่า กับผุพังไปงั้นเขาก็ต้องเผาหรือฝัง อันนี้ชัดเจนแล้วนะเพราะต้องถามเขาว่ากลัวตายไหมไม่กลัวตายงั้นต้องพูดความจริง ให้เห็นความจริงก่อนตายเพราะยังไงก็คือเส้นทางนี้อยู่แล้วสอง สุข ทุกข์ ดีใจ เสียใจ เป็นบทบาทเป็นอารมณ์ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นขณะ จิตเท่านั้นเอง สิ่งนี้ยังไม่เป็นสาระยังไม่เป็นแก่นสาร ที่จะมาทึกทักว่าเป็นเราของเราโดยเที่ยง เป็นโดยสมมุติ สมมุติที่เป็นจริงในขณะ เกิดตั้งดับเกิดตั้งดับ ใครว่าสุขเที่ยง ใครว่าทุกข์เที่ยง ไม่เที่ยง ใครว่าไม่สุขไม่ทุกข์เที่ยง ไม่ทั้งนั้น ดีใจเสียใจก็ไม่เที่ยง สรุปอย่างนี้ แก่เจ็บตายเป็นของร่างกายยอมรับไหมพยักหน้างักงักงักยอมรับเจ้าค่ะเออ ดีแล้ว สุขทุกข์ดีใจเสียใจเป็นบทบาท ลีลาของชีวิตที่เราได้ใช้เกิดตั้งดับ ถูกไหม เจ้าค่ะอ่า แล้วทีนี้ชีวิตเหลืออะไร กรรมดีกรรมชั่ว ที่ตัวทำ บาปกรรมที่ตัวสร้าง จากนี้ก็คือผลกรรมและวิบากกรรมที่เราจะต้อง รับ มันมีเวลาในสิ่งนี้เมื่อถึงเวลา ความจริงก็จะปรากฏ เขาให้เวลาในโลกมนุษย์เรามาหลายปีนี่กี่ปีแล้ว เขาบอกห้าสิบกว่า เออ เวลาของโลกมนุษย์ มีจำกัด ทีนี้ อีกไม่นานจะต้องเดินทางกัน มีทั้งว่าทุกขติและก็สุคติที่บอกธัมโมปาเปติสุคติง ธรรมนำไปสู่สุคติอธัมโมนิริยังเนติอธรรมนำไปนรกหรือทุกขติ นี่คือผล คำว่าแรงกรรม หรือว่าแรง ที่เราสร้างไว้จะมี ตัวถูกกำหนดหรือมีแรงที่ดึงดูดเราไป ตามแรงกรรมตรงนั้น ไม่ใช่ว่าตามที่อยากจะเป็นนะหมดเวลาที่คุณอยากแล้ว เวลามนุษย์ของคุณเหลือไม่เยอะ เช่นห้าสิบกว่าปีเวลามนุษย์ ถ้าเทียบกับในชั้นจตุมหาราชิกา คุณเกิดมาแค่วันเดียวสำหรับ ในสุคติชั้น ถ้าร้อยปีคุณอยู่ชั้นดาวดึงส์ หนึ่งวันของเขาร้อยปีของมนุษย์ ถ้ายามาเติมไปอีกเป็นสองร้อยดุสิตเป็นสี่ร้อย จากนี้ไปบุญอันใด ที่ยังไม่ส่งผลในโลกมนุษย์ เตรียมเสวยสุคติภพ ทิพยวิมานสมบัติที่ ทุกอย่างที่เราทำไว้ นั่นคือของของเรา และใครได้สร้างเวรสร้างบาปสร้างกรรมด้วยอกุศลยังตามไม่ทัน งานเข้าแล้วล่ะเตรียมตัวได้เลยว่า สิ่งนั้นจะถูกดึงดูดไปสู่อกุศลวิบากกรรม เราไม่มีกำลังทัดทานไม่มีแรงที่จะกีดกั้นหรือขัดขวาง เรื่องคำว่าแรงกรรม คนมืดความมืดจะปกคลุมก่อนจะจากโลกนี้และจะถูกดึงดูดไปสู่ความมืด อวิชชาตัณหาอุปทานนำพวกเราไปสู่ อกุศลกรรม ไปสู่ทุกขติ ส่วนใครได้สร้างกุศลสร้างกรรมดี ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ดีแล้ว ผลกรรมที่ทำดีแล้ว วันนี้ เป็นวันที่เรา เข้าใจทุกอย่างที่เราไม่เคยรู้ ที่ไม่เคยเห็น เหมือนการสร้างกรรมดี หลายคนบอกกรรมดีที่ไม่เห็นเดี๋ยวคุณจะเห็น หลายคนสงสัยเดี๋ยวคุณจะสิ้นสงสัย ว่าภาวนาแล้วได้อะไร สวดมนต์ได้อะไรสร้างบุญสร้างกุศลในโลกนี้ได้อะไร คิดว่าพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้และมาพูดเล่นกับพวกเราหรือ งั้นเทวดาจะไปกราบทำไม ถ้าคนนั้นยังไม่ใช่ผู้เหนือเทวดา มนุษย์ยังกราบเทวดา แต่เทวดากราบพระพุทธเจ้า ลองคิด คิดให้เป็น เราเชื่อเทวดาหลายคนแต่ไม่เชื่อพุทธะ เพี้ยนไหมถามก่อน เพี้ยน นี่ไงพอถึงเวลาปุ๊บ ความจริงปรากฏแต่คนนี้เป็นผู้ประมาท แล้วจะแก้ไขทันไหม ไอ้ที่แก้ตัวมาทั้งชีวิตมันไม่ช่วยอะไรเลย วันนี้เวลาของคุณ จุดลงแล้ว นาฬิกาชีวิตของคุณ สิ้นสุดแล้ว ตะเกียงอายุคุณน้ำมันหมดแล้ว กำลังมอด วอดลงจนถึงที่สุดจากนั้น อะไรคือที่พึ่ง เมื่อวันถ้าเคยเห็นคนตาบอดตามาให้ไตรสรณคม ให้ศีลห้าด้วย ให้ที่พึ่ง เพราะ หลังจากนี้เราจะไม่มีที่พึ่งจริงๆ โลกเป็นที่อยู่แต่ไม่ใช่ที่พึ่ง โลกเป็นที่อาศัยแต่ยังไม่ใช่ที่พึ่ง อันเป็นแดนเกษมที่พ้นจากโยคะ หรือโอคะ ในการที่เราจมอยู่ในวังวน หรือผูก ถูกรัดมัดไว้ให้ติดอยู่กับภพที่เรียกว่าสังโยชน์ ก็เพราะเหตุนี้ไง อาตมาจึง ต้องไปไง ไปเพื่อประโยชน์ ของคนอื่นเขาไม่ใช่ตัวเอง แต่ขณะเดียวกัน ถึงไม่ประสงค์อะไรก็ตาม ทำดีได้ดีกฎเป็นเช่นนี้ นี่ไง อาตมาทำดีอาตมาต้องขอความดีจากคนอื่นอาตมา เข้าใจมากกว่านั้นอีก จบเลยเมื่อเข้าใจสัจธรรมถึงจุดแล้ว ไม่ขอความดี ทำไมต้องขอด้วย ก็ใจเรารับเต็มๆแล้วอะ เราเห็นสิ่งที่เราทำ เราชี้ทางให้คนได้มีแสงสว่าง และเราจะถามว่า เราได้บุญไหมไม่ถามอ่ะ มีแต่ต้องทำซ้ำๆย้ำๆเข้าไป ก็เหมือนพระพุทธเจ้าพอตรัสรู้เสร็จแล้วก็ออกโปรดเวไนยสัตว์ไปทั่วแคว้นนครน้อยใหญ่ ใช่ไหม ไม่ว่าที่ไหน แม้แต่ที่กันดาร ไปหมดชนบทน้อยใหญ่ ที่ พอจะมีดวงตาเห็นธรรม พระองค์ก็จะเล็งญาณและโปรดไปทั่วหมด สมัยก่อนพุทธศาสนาเราเนี่ยไปในเชิงรุกนะ ไม่ใช่ตั้งรับอยู่ที่วัดนะ ถ้าพูดถึงต้นยุคเลยนะ ของพวกเราต้องรุก ไปหาชาวบ้าน ไปหาประชาชน ที่ยังไม่เข้าใจธรรมะ แต่ทุกวันนี้ของพวกเราจะตั้งรับให้โยมมาหาที่วัด คิดไปว่าที่มานี่น้อยกว่า กับที่ไม่มา และคนเหล่านั้นเขาบางที ด้วยสภาพความจำเป็นจำยอมของฐานะชีวิตของครอบครัวของหนี้สินของการงาน หรือความมัวเมาในตัวเขาอีกส่วนหนึ่ง มีความทุกข์อีก ทำให้คนเหล่านั้น เหมือนเขาไม่มีหนทางที่จะมาทางนี้ แต่ถ้าเรา ใช้ในการรุกไปหาญาติโยมบ้าง มันก็น่าจะดี น่าจะดีแต่ต้องไปอย่างผู้ให้นะมีข้อแม้ก่อนต้องไปแบบพระไปโปรดนะอย่าไปขอ อย่าไปขอถ้าไปขอ ท่านอยู่วัดเถอะ อย่าไปทำให้มัน ศาสนา ในภาพรวมที่เขามองว่า พระเรี่ยไร พระไปเบียดเบียนญาติโยม ไม่เอา ถ้าเขาอยากทำบุญให้เขามาทำที่วัด เพราะนั้นจะมาเจอโยม มาทำบุญ แล้วก็บอกท่านเจ้าคุณมีอะไรก็ติดต่อไปนะขาดอะไรแจ้งได้เลยนะ พอพูดจบจะมาบอกโยมมีโยมพูดอย่างนี้มาเยอะ แต่อาตมาไม่เคยติดต่อกลับไปแม้แต่คนเดียว รู้ไหมเพราะอะไร ถ้าเป็นร้านค้าไปอาตมาต้องซื้อของ แต่ถ้าโยมจะมาทำบุญโยมต้องมาที่ ที่วัดด้วยศรัทธา กติกามันควรเป็นอย่างนี้น่าจะถูกต้องกว่า ถ้าอาตมาไปบอกโยมขาดอย่างนั้นขาดอย่างนี้ อาตมาคงไม่บอกโยม โยมเขาบอกเขาก็พยักหน้า เอาโยมศรัทธาดีกว่านะแต่โยมศรัทธาโยมก็มา โยมจะทำบุญโยมก็มา แต่ให้อาตมาโทรไปบอกว่าอาตมาขาดเป๊ปซี่สิบลังเนี่ยอาตมาคงจะไม่บอกโยม หรือว่าขาด ไม่เอา คิดว่า โยมทำการค้าโยมไปแล้วกันแต่โยมมีกำไรโยมจะมาทำบุญคืนกำไรสังคมโยมก็มาทำ มันสะอาดดีและเข้าใจกันชัดดีเดี๋ยวอาตมาไปโยมถามว่าธุระอะไรอาตมาตอบโยมไม่ได้เพราะอาตมาจะมาขอโยมเนี่ย ใช่ไหม แต่ถ้าโยมอาตมาอาตมาถามโยมมีธุระอะไรอาตมาถามได้ เผื่อโยมมีอะไรจะถามอะไรก็แล้วแต่ หรือจะมาทำบุญก็สุดแล้วแต่ มัน มันดูดีถ้าเราทำอย่างนี้นะ พระไปโปรดโยม ไม่นานหรอก โยมเห็นพระเดินมาโอ้นิมนต์นิมนต์ อันนี้พระมาเฮ้ยหลบหลบหลบ นี่เรื่องจริงบางคนมาทำไมอ้าวมีธุระมีโครงการอะไรจะมาแผ่อะไรโอ้โห พูดให้อาตมาใจฟูเลยนะเนี่ย เออมาก็มาเยี่ยมเยียนมาถามไถ่สุขทุกข์นั่นแหละ หรือเอาข้าวมาให้กิน บาตรข้าวมันเยอะ เลยเอาข้าวมาแบ่งกันกิน <laughs> มีบางคนบอก พอแล้วท่านบอกไม่เป็นไรโยม บาตรมามีข้าวมีเยอะแบ่งกันกิน โยมตักบาตรมาเยอะแล้ว เขาทำบุญมาเราก็ทำบุญไป บุญต่อบุญเบิ่มบุญเพิ่มบุญโอ้มีความสุข นี่ไงให้ไง โจบาตรจะลูกใหญ่แค่ไหนแต่มาก็ฉันเท่านั้นแหละโยมเอ้ย ไอ้ที่เหลือถ้าไม่ได้ใช้ก็ต้องทิ้งอยู่ดีนั่นแหละหรือเก็บเป็นกิเลสมันไม่ใช่อ่ะ เพราะเราไม่ได้มาสายกิเลส เรามาสาย เจริญเพื่อให้จิตนั้นหลุดออกจากกิเลส งั้นให้อาตมาทำความดีเถอะอย่าห้ามเวลาอาตมาจะให้ทานก็รับเถอะ มียายคนหนึ่งนะ โอ้ไม่ยอมรับอ่ะถ้าไม่ผิดอยู่จังหวัดสุโขทัยแปดสิบกว่า คุยธรรมะนี่โอ้โหเข้าใจกันดีแต่พอว่าเอาโยมเดี๋ยวเอาข้าวสารไปกินนะเอากับข้าวไปนะยกมือไหว้เดี๋ยวเอาเงินไว้ใช้เผื่อซื้อซื้อกับข้าวอะไรนะ ไม่เอา เอาเถอะอาตมาก็ ตั้งใจแล้ว ให้บุญอาตมาสำเร็จเถอะไม่รับค่ะโยมมีโยมมีอยู่ รับไปเถอะไม่ค่ะ อ่ะถ้าโยมไม่รับอาตมาไม่กลับนะรับรับค่ะรับค่ะกลัวพระไม่กลับบ้าน กลัวพระไม่กลับวัดนะ รีบรับเลยนะโอ้ คำไหนก็ไม่ยอมรับตื้อไงก็ไม่ยอมรับงั้นอาตมาไม่กลับวัด แต่มาอยู่กับโยมนะรับรับค่ะรับค่ะ เอาทำไมรับกลัวท่านไม่กลับวัดค่ะ โยมก็น่ารักดีเนาะกลัวพระจะไม่กลับวัดเดี๋ยวไม่ได้เข้าพรรษาตอนนั้นเกือบเข้าพรรษาแล้ว ก็ต้องรับเถอะ ให้ท่านมาโปรดอาตมาให้ทั้ง ก็เรียกว่าให้กำลังใจเพื่อเขาสู้ต่อแต่ให้กำลังกายให้เขาได้อยู่ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งเพื่อ ได้เส้นบางๆแล้วก็เอาจุนเจือกัน แต่ที่สำคัญ อาตมาเชื่อว่า อย่างน้อยญาติโยมที่เจอพระที่ท่านมา สอนให้เรารู้จักภาวนารู้จัก บุญกุศลเขาก็ได้สติมากขึ้น หรือก็ถือพระรัตนตรัยมั่นคงขึ้น เนี่ย ก็เป็นเชิงรุก แต่ถ้าอาตมารับก็คือนั่งอยู่ที่วัดเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ยังดีมีสื่อออกไปมีสามารถเรา ใช้ เฟซบุ๊ก หรือว่าใช้ YouTube ออก เผยแผ่ธรรมได้ ก็เป็นประโยชน์ แต่มา ก็ไม่ได้เข้าไปหรอกให้ลูกศิษย์เขา ใช้ให้เกิดประโยชน์ เนี่ยพอถึงจุดสูงสุดก็คือให้ ต้องสละแล้ว ของเต็มบ้านเต็มเมืองโอ้มูจะเอาไปไหนเอาแบ่งกันเถอะคนยากไร้ยังมีเอาไปแบ่งกันแต่คนนั้นต้องไม่ขี้เกียจนะ ต้องรู้จักขยันขันแข็งไม่ใช่ขี้เหล้าเมายานะต้องหยุดเลิก คนอื่นจะต่อยเราเรายังป้องกันตัวเองไอ้นี่ทำร้ายตัวเองมันผิดหลัก เออ หรือบางคนเจ็บแล้วไม่ เจ็บแล้วก็ไม่ยอม ลุกขึ้นมาสู้ มันก็เป็นแผลทั้งชีวิตแหละลุกขึ้นมาโถ่ใครที่ไม่เคยผิดพลาด ใครที่ไม่เคยผิดหวังบอกมาเลย โถ่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไม่เป็นอย่างนี้หรอกถ้าคนไม่เคยผิดหวังอยากได้อะไรก็ได้อยากเป็นอะไรก็เป็นไม่ใช่ ความจริงมีอยู่สองอย่างหนึ่งความจริง ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสุข คุณก็ต้องยอมรับมัน และความจริงที่เป็นทุกข์ คุณก็ต้องยอมรับ แต่ใจคุณต้องไม่ยอมแพ้ แค่นั้นเองทำไมจึงใช้ว่าทุกข์อย่างมีสติสุขอย่างมีปัญญา เอานะ